ทำมาหากิน
อ้าว
พาพา ทำมาหากินแบบความคิดดิ แต่ปฏิบัตินี่บ่มี
อ่ะขออนุญาตถ่ายด้วยพี่เขียว
เออทายหมด
อ้าวเจ้า
บ่มีความลงความลับหยังดอก
คือคือลือ
ฮะ
คือลือ
เอากับพากันไปไปเวิร์ดเนาะเอื้อกับยันพี่หลอกเนาะ
อ้าวบ่
เอาติดเหลืองบอก
ไปหาไปหาบ้านเมื่อใดไปไปอยู่ไสเนี่ย
ฮะ โอ้โหบ้านมีเยอะแยะก็ไปขอเขาเนาะ
บ่
เขาให้ความสงสาร
บ่
อืม
ข่อยละว่าเอ้าตกใจคือว่าสิบ่ไป
ก็ว่าสิบ่ไปน่ะแต่บัดที่นี่เอื้อย
เออ
เอื้อย เอื้อยก็เอื้อยที่เคยเอื้อยที่แบบว่าที่ที่เฮ็ดให้เอื้อยมานี่นั่นแหละเพราะมันบ่มี แบบพอสิกลับก็ต้องเป็นเอื้อยเหมือนเดิม ได้มานี่พอเอื้อยแล้วตอนกลับก็ต้องพอเอื้อย
แล้วแล้วพี่ไปอยู่ไสย้ายไปอยู่ไส
ไปหมวกเหล็กสระบุรี
พี่ย้ายไปอยู่สระบุรีบ่
อืม สิสิตามไปตรงนู้นก็ เอ่อย่านค้าขายพวกหยังก็บ่ได้นะ
บ้านก็หัวได้สร้างแล้วเนาะ
เออ โอ้ย
ตู้เตอหยังก็ซื้อเข้ามา
สรุปแล้วก็เนาะเสียดายก็เสียดายแต่อิหยังสิเกิดมันก็ต้องเกิดเนาะ
ครับ
เอื้อยไผสิบ่แม่นกระดาษเนาะ
ครับ
เงินทองมันบ่ได้หาง่ายๆเนาะแต่ว่ามะ
ครับ สร้างสร้างเป็นตาอยู่คือหยังดูนะ
อืมเอื้อยมัก ครั้งแรกในชีวิตอ่าห้าสิบเจ็ดปีเพิ่งมีบ้านนำเขาถึงจะแม้เป็นเซา
ครับ
ก็ ถือว่าเป็นสบายใจเนาะเพราะห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็เซา
ครับ
แม่นบ่
ครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็เป็นของเจ้าของ มันต้องเอาตามยอมรับความจริงอะเนาะ
ครับ
แต่เอื้อยก็ภูมิใจไหมสรุปแล้วก็ต้องสลายภูมิใจ
สร้างได้บันสร้างประมาณสองเดือนได้บ่
สองเดือน
เออ สองเดือนเพราะเดือนเดือนที่แล้วยังพาพี่ไปซื้อตู้อยู่
เดือนหนึ่งอยู่ครึ่งหนึ่งเดือนหนึ่งไปอยู่ครึ่งหนึ่ง
เออ
แต่ก็ที่บอกเนาะบ่ว่าบ่ว่าทุกเรื่องเล่าเนาะเพราะว่ามันเรื่องเอื้อยหรือเรื่องจะใดๆเนาะ มันก็บ่มีเกิดคาดคิดเนาะ
ครับ
ก็ประมาณนั่นแหละ แต่กรรมแตกต่างกัน กรรมเอื้อยก็แบบนี้
ครับ
แล้วกรรมเอื้อยก็ต้องพเนจรอีกแต่ก็บ่เป็นหยัง
ครับ
จักหน่อยก็ คนเฮาเนาะมันกรรมมาแล้วล่ะจักเฮ็ดจั่งใดอะ
ครับพี่ เออ
เสียดายมันก็บ่มีประโยชน์แล้วมันก็สายไปเสียแล้วเนาะ
อืม
แต่ก็สู้เหมือนเดิมแหละ
ก็คือคนทุกอย่างรื้อใส่รถสิบล้อไปไปที่สระบุรีหกล้อ
จ้ะ หกล้อเดี๋ยวเขามา
เออ
เพราะว่า
คันแล้วคันแล้วคันแล้วคันรื้อแล้วคือไปเลย
จ้ะ ก็เฮ็ดท่านี่เดี๋ยวจักหน่อยเสร็จตรงหันแล้วก็ตอดน้องไปไว้ใต้ร่มไม้
ครับ
เพราะเพราะว่าต้องรื้อเนาะรื้อท่ารถ
เออ
เพราะมาแล้วขนใส่ โอ้ยุงก็จะบ่จ่อแล้วว่าบัดทีนี้ต้อง
เออ
แต่ก็ต้องสิบอกนะเห็นบ่ กลายเป็นว่า คือเด็กน้อยเนาะมึงแบบ
เออ
นี่แม่
ครับ
ต้องตะล่อนตะล่อนเนาะ
ไปอยู่สระบุรี
จ้ะ
อยู่
ทางผ่านก็ไปแวะเด้อหมวกเหล็ก
อยู่หมวกเหล็ก
อืม
อ๋อหมวกเหล็ก
หลานเขยหลานสาวมันซ่อมมอเตอร์ไซค์แน่ก็ค้าขาย
อืม
แต่เอื้อยกับอิหยังล่ะครั้งแรกๆก็ตั้งใจว่าอันนี้แหละแต่ว่าอิหยังก่อนมันโชคชะตามันอยากตรงดิ่งมันนี่เนาะ
ครับ
พอตรงดิ่งไปแล้วมันก็ต้องตรงดิ่งไปจั่งซี้ก็สรุปแล้วก็ภาพรวมๆก็
แต่ต้องใจเย็นหน่อย
กรรมเก่ากรรมหลายมั้ง
เออ
แค่นี้ก็กรรมแห้งละ
ครับ
โอ้ยเดี๋ยวเอื้อยให้
ครับพี่เอาสู้ๆครับ
เอื้อยเป็นคนที่ว่าเว้าโดนเว้านั่นบ่ได้
ก็ดีแล้วอ่ะ
เซฟแต่ว่าก็สิบอกนั่นแหละเนาะต้องยอมรับความจริงไป
ครับพี่ เห็นหมู่ลือก็ต้องลือแม่นบ่
เออประมาณนี้ย่านอิจฉาย่านเขาได้ลื่น <laughs> น้องหนูนากลัวเขาได้ลื่นเห็นเขาลือ
อ่ะครับคุณนา
แม่เฮ็ด
อ๋อ
มาถามพี่เขียว
เป็นสนุก
เห็นเขาเลือกกันแล้วอยากเลือกนะ
เออ
ฮะ
เห็นเป็นสนุกสนานไปเลยสรุปแล้วภาพเล่นคิดเล่นๆเนาะโอ้มันคือของเล่นเนาะสนุกสนานเห็นเขาลือ
เออเกือบไปซื้อเฟอร์นิเจอร์ไม่อีกตัวเนี่ย
เกือบเกือบนี่ประตูนี่เกือบขึ้นขึ้นขึ้นล่า
เออ
ไม่ประตูพี่เขียวมันโดนกับแอร์หนูพอดี
หรอก ฮะเหรอ
โดนกับแอร์หนูพอดี
มันเกี่ยวกับลาไหม
ไม่เกี่ยวกับราค่ะราน่ะมันขึ้นอยู่แล้ว
อ๋อ
แล้วมันอะไรอ่ะเอาอย่าบอกนะเป็นไอ้นี่แล้วที่พี่จะได้เอากลับตอนแรกพี่เอาทิ้ง
ไม่เกี่ยวกับราที่บ้านหนูก็ขึ้นราค่ะ
อ๋อเหรอ
มันเกี่ยวกับยาง
อืม
มันเกี่ยวกับความชื้นของที่นี่ที่มันจะมีความชื้น
พี่พี่สลัดทิ้งแล้วนี่ไม่เอาไปเกะกะ
อ๋อ มันมันทาสีใหม่ได้ดิพี่เขียว
อืมเป็นลา
อ๋อเหรอ
มันทาสีใหม่ได้ขูดขูดออกขูดลานี้ออกนะต้องใช้ไอเนี่ยค่ะไอไอ
เออไม้เชอร่า
อืม
ตัวที่เขาขูดไอเขาเรียกอะไรนะ
อ๋อไออยากไอไอกระดาษทรายอะเหรอ
yes ใช่กระดาษกระดาษทรายขูดออกแล้วก็ทาสีเพิ่ม
โอเคแนะนำดีมากแต่ทีนี้ช่างก็ไม่เห็นพูดอะไรเลยช่างเนี่ย
ช่างขี้เกียจเหรอพี่
ไม่ใ
<laughs>
มัน
ช่
ยิ้ม
ก็
มันออกไปได้อยุ่มันวะเนี่ย
ยังยังยังไม่รู้
แก
ที่เมืองนอกมันก็จะชื้นแบบนี้เลยค่ะเวลาหนูทาสีบ้านที่เมืองนอกหนูก็ใช้แบบนี้
เออ นั่นเห็นไหม เห็นไหมล่ะมัน
เห็นไหมพี่เขียวที่เมืองนอกเวลามันมันไอ้รั้วบ้านพี่เขียวเห็นใช่ไหมเขามีเชื้อราน่ะ
เออ เออเออ
มันจะคล้ายๆกัน
อ๋อไม้เป็นไม้ไอ้ไอ้แหลมๆตัวเล็กๆกันเหร่อ
ใช ใช่ค่ะที่นอกบ้านเขาจะมีความชื้นเขียวๆอ่ะแล้วก็จะเอานี่ขัดก่อน
แน่ ดีนะเนี่ยจะเออจะได้ห่อไปด้วย
เอากระดาษทรายขัดก่อนแล้วก็ทาสี
โอเค แต่ว่าโบดูไอ้โบโบแล้วนะ
ไม่หรอกช่างเพิ่นอาจจะไม่เคยเห็นไง คนไม่ได้ขี้เกียจหรอกแต่พี่
แต่ไอ้นี่ เออ
คนไม่เคยเห็น
พี่เกียรติซื้อเออประตูนี่
ใช่ครับยังเป็นช่างบ้านนอกอยู่ครับคุณ
โอ้ยหนูไม่เชื่อหรอกดูจากการลักษณะแต่งตัวแล้วนี่คือแบบว่า
นี่อันนี้ซื้อได้ใช่ไหม
อ๋อแถวบ้านผมมีตลาดนัด
ค่ะ
ครับ
อืม
เสื้อผ้านี่เยอะมากสามสี่ตัวร้อยนี่เยอะครับคุณ
สรุปแล้วหนูนะอันนี้ซื้อใหม่ได้ใช่ไหมมันมันหายแล้วเนี่ย
เออ ได้ค่ะได้ถ้าทำไมมัน
อืมโอเค
ได้ได้สั่งทางไหนมารื้อบ้านให้พี่อ๋อ
หลุดหายล่ะ
แล้วทีนี้ก็สองครั้งก็อาย
บ่
เลยปล่อยซะ
โอเค
กรรมเยอะ
ครับ
พูดอย่างเดียวแม้กระทั่งเล็กๆน้อยๆก็ยังเป็นเหมือนพี่ก็คิดว่ากรรม
ครับ
เนี่ย
ซะ
นั่นนะ
ครับพี่ เอ้า ใจหายครับมา ผ่านมาขับรถผ่านมาเมื่อกี้เห็น เอ้ากำลังรื้ออยู่ ผมเอ้าเป็นหยังเพิ่นไปไสเด้ก็ตกใจเลยก็เลยฟ้าวย่างมาส่องเบิ่งนี่
ไม่หนูก็งงเหมือนกันเพราะว่ากลับมาบ้านใช่ไหมเอ๊ะคิดว่าเอออย่างน้อยมานั่งคุยกับพี่เขียวอ้าวพี่เขียวจะย้าย
ครับ
พี่พี่ก็
ละ
เออ
ตอนแรกก็กล่าวว่าอะไรอะอยู่เนาะแล้วก็อย่าง
ค่ะ
อันนี้ดี
น้อย บ้านป้าบ้านนั้นเขาก็ยังมาแวบแวบเนาะ
อืม
แต่ทีนี้มาคิดไปคิดมาเออก็อยู่เฉยๆนี่แหละ
ดูคนอันตราย
เอาไปมาพี่สาว
ค่ะ
ตามตั้งแต่ครั้งแรกแล้วแกเรียกแต่ที่มันสายไปทีแล้วมันโป๊กโป๊กลงไปในดินแล้ว
จ้า อ๋อ
อ่า เพราะว่า อะไรมันก็เหมือนญาติพี่น้องเราน่ะแหละทั่วโลกกันแหละดองแดงดองแดงดองแดงแล้วตรงนี้
จ้า ค่ะ ค่ะ
มันหลอก
ก็ไม่มีเวลาดองแดงด้วยสิใช่ไหมล่ะ
อืมจ้า
มันต้องคิดตรงนี้แล้วทีนี้พี่ก็ถือว่าเงินทองเนาะ
จ้า จ้า
เอาไอ้นี่รอดก่อน
ค่ะ
ใครจะไม่เสียดายตังค์เนาะแล้วก็มีก้อนที่บอก แต่ทีนี้มันก็ต้องไอ้นี่มัวจะมานั่งรอโอ้เมื่อไหร่จะดีเนาะเอื่อยไปเนาะหรือประมาณเนี่ย
ใช่ จ้า แล้วก็ต้องพึ่งตัวเองก่อน
เออตนต้องพึ่งตัวเองมากที่สุด
ค่ะ ค่ะ
สำหรับตัวพี่เนาะ
จ้า
ไอ้นั่นเป็นผลพลอยได้ให้ก็ได้
ไม่ไม่ไม่มันจะจับไม่ถนัด
ค่ะ
ช่วยก็ดี
ถือก็ถือว่ากำไร
ได้ช่วยก็ดีแต่ทีนี้เอาไปมา
ค่ะ
ก็เลยบอกสายไปแล้วขอลองให้กำลังใจดีกว่า
จ้า
เพราะมันสายไปเสียแล้ว
ค่ะ
เอาไปมา <laughs> เขาก็เห็นดูคลิปเนาะ
จ้า
เขาย้ายกันไปหมดแกก็ห่วงทีนี้
จ้าโอ้
แกก็อดสายเลือดแล้วเนาะ
จ้า
แต่แต่พี่ก็ให้ช้อยนะพี่ก็ไม่ใช่เป็นคนนั่นนะ
จ้า ตัดขาดอืม
ใจอ่อน อืม
ค่ะ
รู้อันไหนถูกผิดแต่ต้อง
อ๋อมันเป็นไอ้
แต่ต้องนานๆก่อน
ตัว ตัว
ไม่งั้นพี่โกรธแป๊บ
ใยหิน
หายเร็วจริงแต่ทีนี้เราก็สัมภาษณ์มานานแล้วไง
อ่า
อืม
พี่ก็ไม่มีเวลาแล้วมาถึงนี่แล้วเนาะ
อืม
พี่ก็สัมภาษณ์ตรงนู้นสัมภาษณ์ตรงนี้เนาะที่บอกมันไม่มีเวลานะมันไม่ใช่พ่วงคนเดินก็แบบแบบใช่ไหมล่ะ
จ้า
มันพ่วงคนแบบนี้นะมันไม่มีเวลาคิด แล้วพี่ก็กำหนดมาเป็นอืมมันกำหนดมาเป็นปีแล้วสืบเสาะถามสัมภาษณ์
เราไม่ได้ตัวคนเดียวอะเนาะหนูเข้าใจค่ะ
ให้ช้อยคนนั้นให้ช้อยคนนี้ช้อยตรงนั้นตรงนี้เอาอะไรมาอ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวรอก่อนเอามันไม่มีเวลารอนะทีเนี้ยใช่ไหมล่ะ
ค่ะใช่
บางสิ่งบางอย่างเนาะ ก็ ไม่ใช่ว่าโมโหเย่อหยิ่งจองหองเป็นนะแต่ทีนี้บางครั้งเราก็อายุก็มากเนาะลูกก็เยอะเอ๊ะก็เล็กๆน้อยๆมั่งศักดิ์ศรีอะเนาะ
ตามเส้นเลย
ค่ะ
อันนี้ไม่มีเส้นแล้วเนี่ย
แต่มันก็กินไม่ได้แต่ก็ทำที่เท่าที่ทำได้
อืม
เอาไปมาก็อ่ะโอเคพี่ใน
เนี่ยมันตามเส้นนั่น
ก็ให้กำลังใจ
เมื่อพี่งอพี่แคร์พี่สงสารเรา
ค่ะ
ก็เลยให้ช้อยสักครั้งหนึ่ง ไม่งั้นพี่ปึ๊ดปึ๊ดไปเลยเดียวหมื่นหนึ่งก็จะเช่าได้แล้วพันห้าก็ได้เช่าบ้านอ่ะ
อื
<laughs> ใช่ไหม
ม
ข้างหน้านี่ค่อยว่ากัน
ก็ถือว่า ก็มาให้กำลังใจพี่เขียวกันนะคะ
จ้า พี่ก็เลยโอ้
ก็ขอบคุณค่ะ
ดีนะที่แบบมัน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 ไปสองสามวันแล้วมันมันอึกหมดแล้ว ก่อนที่จะไปนี่ก็นั่งรถโอ้โหรถตู้ไม่เคยโดยสารเนาะพี่ไม่เคยพี่รู้แต่เหมา
ก็เมื่อวานนี้มาก็เอ๊ะพี่เขียวไปไหนเขาบอกว่าเอ้าพี่เขียวไปธุระที่ไหนอ่ะ
เพราะหลานเขยไงเขาเขาไม่ว่างแล้วเพื่อนเขาก็ไม่ว่างมันก็ต้องให้ว่างพร้อมกัน
ก็เลยต้องมาพร้อมกัน
พี่ก็ไม่อยากเสียเงินไปไปมามาเนาะพี่ก็อยากเกาะมาด้วยอย่างน้อยก็ค่าน้ำมันมาซื้อก็แล้วก็แจกให้เขากินอย่างเงี้ย ใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
อืมพี่ก็เลยใช้เวลาแต่ว่าอีรถตู้สิพี่ไม่เคยเขาเอาตรงนี้ เตางอยคนหนึ่งเตานู่นเนาะเพราะธรรมดาพี่ก็ขี่ตรงดึงเหมารถอย่างเดียวเนาะ
อืม
เอาไปมาโอ้ตายเมาไปนั่งสระบุรีจะไปพัก โอ้ยเงียบอย่างกับป่าช้าพี่ก็กลัวเนาะตีสองไปถึงโอ้ยทำไมชีวิตเราทำไมต้องนั่งคิดเนาะ ทั้งทั้งที่มีลูกมีผัวมีอะไรแบบ
คนมากที่สุดนะ
มันไม่รวยแต่มันก็ไปเรื่อยๆเนาะ
เราก็อยู่ได้
เออแต่ทำไมต้องมานั่ง ผู้โดยสารรวม แล้วก็ดูโรงแรมอันไหนแล้วก็มืดเงี้ยถึงเราจะอายุแบบขี้เหร่หรือแก่เนาะเราก็ห่วงอยู่นะห่วงอยู่นะ <laughs> โอ๊ยตายทำไมมืดโอ๊ยตรงนี้ก็มืดไปอีกข้างหน้าโอ้สรุปแล้วโค้งไปโค้งมามันนึกถึงชีวิตตัวเองเอ๊ะทำไมมันต้องเป็นหลายๆอย่าง บางครั้งพี่ก็โอ้ก็อันนี้ไม่ได้ว่าเนี่ยเนาะ ก็เลยเอาตัวอย่างเขา สบายใจด้วยเขาก็หนักทุกคนมันก็หนักเหมือนกันแต่แตกต่างเรื่องราว
จ้ะถูกค่ะ
อืม มันก็เลย เฉลี่ยกันไปเนาะ ช่วยสบายใจหน่อยไง
ค่ะ
อืม เพราะชีวิตพี่ก็มันมันก็เฉลี่ยมาตั้งนานแล้วมันก็เลย save save ยิ่งมาเจอแค่นี้ why not <laughs> ทำไมจะไม่ไปไม่ได้ อีกอย่างเนาะ ไปเอาไปไม่ได้เงี้ย ก็เอาสุดๆตรงนี้พอ
อืม
ก็เอาเอาบุญหรือกรรมก็ไม่รู้ก็เอาแค่นี้เนาะตามหน้าที่ ก็สบายใจพอ
อืม
เงินเวลา มีสุขไปวันๆเนาะ ซื้อได้ว่าโอ้ได้สร้างถึงสองเดือนเราก็ภูมิใจละ
พี่ไปบวชดีกว่า
ภูมิใจห้าสิบเจ็ดปีเพิ่งมีบ้าน
หืม
มาคือ
ฝั่งนู้นบอกว่าจะไปบวชแล้ว
<laughs> ยัง
ผมฟังพี่พูดแล้วผมผมซึ้งเลยไง
ยังเหลือไว้อยู่ ยังเหลืออีกไว้ครึ่งนึงไว้ชีวิตไว้ต่อสู้
อ่านี่ก็เป็น บ้านของพี่เขียวนะครับวันนี้ก็
เนาะหนูนาเนาะ
ผ่านมานะครับ เห็นกำลังรื้อกันอยู่ก็เลยแวะมาถาม
ต้องต่อสู้แต่ก็ไม่สู้หรอกมันก็สู้มาตลอดอะเนาะมันก็เลยต้อง
สรุปพี่เขาจะย้ายไปอยู่ที่สระบุรีนะครับ
ชีวิตก็อุตส่าห์ว่าจะทำมา
นะฮะ ก็คงต้องถึงเวลาเนาะเห็นว่าอย่างนั้นนะครับ
สบายอายุ ตอนแก่อย่างน้อยก็อดทนกับน้องได้ก็
ตัดสินใจชั่วข้ามคืนนะครับ
อย่างน้อยก็ได้บุญได้
เห็นหลายคนกำลังย้ายกัน
หน้าที่ของน้องเนาะ
คนนั้นย้ายคนนี้ย้ายนะครับ
ได้บุญด้วยกรรมก็ไม่รู้แต่เราก็ทำ
ก็เลยตัดสินใจย้ายนะไปอยู่กับพี่สาวที่สระบุรี
ก็ความถูกต้อง ไม่ ช่างมัน
นะตอนนี้บ้านหลังนี้ก็กำลังรื้ออยู่นะฮะ
เงินทองหาเมื่อไหร่ก็หาได้เนาะ
จ้ะ
ก็จะพาน้องไปอยู่กับพี่สาวที่สระบุรี
แต่มันก็ไม่ได้แต่ก็ มันต้องได้
อืม
เวลามันไม่มีมันก็ต้อง
นี่คือบรรยากาศยามบ่ายครับผม
ใช่
เห็นแล้วใจหาย ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับ มานาสตอรี่สวัสดีครับ